ตอนที่ 11 เหยื่อในเกมของตัวเอง ค่ำวันหนึ่ง คาเฟ่หรูในโรงแรม ย่านสาทรถูกจองทั้งชั้นด้วยชื่อ Jira Partners ในห้องมุมกระจกนภัสนั่งอยู่เพียงลำพัง สายตาหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยระแวดระวัง เครื่องดื่มถูกเสิร์ฟอย่างประณีต ข้างกายเธอมีแค่ซองเอกสารหนึ่งซองและดูเหมือนจะเป็นซองเปล่า แต่ดูมีน้ำหนัก 21 นาฬิกา ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาอย่างมั่นใจในชุดสูทสีเทาเงิน จิรพัฒน์วัฒนสินหน้าตายิ้มแย้มท่าทางอบอุ่น แต่ดวงตากลับนิ่งเย็นเหมือนจับความกลัวได้จากระยะไกล ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ คุณณภัทรคุณดูดีขึ้น เขาวางกระเป๋าลงและนั่งตรงข้าม เธอยิ้มที่มุมปาก คุณเองก็ดูดีเหมือนคนที่ไม่มีอะไรต้องปิดบัง เขาหัวเราะเบาๆก่อนพูดช้าๆ และคุณรู้เรื่องอะไรล่ะ พินัยกรรมเหรอ หรือเรื่องที่อดิศักดิ์ตาย ณภัทรไม่ตอบเธอเลื่อนซองเอกสารให้เขา ข้างในมีเพียงแค่กระดาษเปล่ากับแฟลชไดรฟ์ปลอม คุณลองเปิดดูสิ บางทีอาจจะเห็นตัวคุณในนั้นก็ได้ จินพัฒน์เปิดดู ก่อนแค่นหัวเราะแล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอ เสียงเขาเริ่มเย็นลง คุณคิดว่าตัวเองฉลาดเหรอ คุณแค่ผู้หญิงตัวคนเดียวที่ไม่มีใครปกป้อง และตอนนี้คุณอยู่กับผมลำพัง ทันใดนั้น มือถือของณภัทรดังขึ้น เป็นชื่อร้อยตำรวจโทธนกร เธอกดรับแต่เสียงในสายกลับเป็น ร้อยตำรวจโทธนกรไม่ได้ทำคดีนี้แล้วครับ เขาถูกเชิญไปพบก่อนที่คุณจะเปิดเทปนั้น ดวงตานภัสสั่นไหว เธอเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง จินพัฒน์โน้มตัวเข้ามาใกล้กระซิบ บางครั้งเหยื่อที่พยายามกลายเป็นนักล่าก็ต้องจบแบบน่าสมเพช แต่ก่อนที่เขาจะพูดต่อ เสียงคลิก ดังขึ้นใต้โต๊ะ เธอวางมือ แนบใต้โต๊ะและยิ้ม คุณลืมเหรอคะว่า ฉันเคยอยู่กับคนที่ทำร้ายฉันมา15 ปี คุณคิดว่าฉันจะมานั่งตรงนี้โดยไม่ซ่อนอะไรเลยเหรอ ทันใดนั้นไฟในคาเฟ่ก็ดับวูบ เสียงปั้ง ดังมาจากหน้าลิฟต์ เจ้าหน้าที่สืบสวนกรูกันเข้ามาในห้อง จินพัฒน์รีบลุกหนี แต่กลับพบว่า ธนกรยืนอยู่ตรงประตูอีกด้าน ขอบคุณที่มาเองนะครับ มันช่วยให้ผมมีหลักฐานครบมากขึ้น